ดีจริงใช้มากับตัว ดีชัวร์แน่นอนครับพี่ เงินไหลมาทำให้ดินดี ลูกอะไรก็งามปุ๋ยแพงหมดแรงไปต่อ สาวก็รอว่าเมื่อไรจะแต่ง รอรอนะแม่แก้มแดง พี่กำลังจะรวยมาเทมาอยู่เต็มหลังคาอยู่เต็มยุ้งช้าไหลมาอยู่เต็มข้างทางมีใครไหนบ้างจะไม่อยากได้เงินไหลมาครับพอช่วยกันบอกต่อของดีต้องใช้ของดีราคาถูกใจใส่เงินไหลมาเงินไหลมาเทมาอยู่เต็มหลังคาอยู่เต็มยุ้งช้าไหลมาอยู่เต็มข้างทางมีใครไหนบ้างจะไม่อยากได้เงินไหลมาครับพอช่วยกันบอกต่อของดีต้องใช้ของดีราคาถูกใจใส่เงินไหลมา ใส่เงินไหลมา
สวัสดีค่ะ ร้านไทยยงนะคะไทยยงรับเบอร์ค่ะ สินค้าในร้านเราเนี่ยมีทั้งปุ๋ยยาเคมีเกษตรอุปกรณ์การเกษตรเลยนะคะ product วันนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยคือเงินไหลมานะคะ เป็นสารปรับสภาพดิน ซึ่งคนเนี่ยซื้อไปเยอะมากเลยค่ะ ใช้ควบคู่กับปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีมีราคาที่สูงมากๆค่ะ คนนิยมใช้เงินไหลมาเนี่ยควบคู่กันด้วย มียอดขายที่เพิ่มสูงขึ้นทุกๆ ปีนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยนี่ราคาขึ้นค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วขึ้นมาสองเท่า เงินไหลมานี่ตอบโจทย์ค่ะ แก้ปัญหาตรงนี้ ใช้ควบคู่กับปุ๋ยเคมีได้เลยทำให้การใช้ปุ๋ยเคมีอะค่ะ ลดลงลดต้นทุนได้ค่ะ ช่วยเกษตรกรได้ เงินไหลมาเยี่ยมค่ะ
เงินไหลมาเยี่ยมค่ะ
เงินไหลมาครับพอช่วยกันบอกต่อของดีต้องใช้ของดีราคาถูกใจใส่เงินไหลมาเงินไหลมาเทมาอยู่เต็มหลังคาอยู่เต็มยุ้งช้าไหลมาอยู่เต็มข้างทางมีใครไหนบ้างจะไม่อยากได้เงินไหลมาครับพอช่วยกันบอกต่อของดีต้องใช้ของดีราคาถูกใจใส่เงินไหลมาใส่เงินไหลมา